สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง teakteerin in on Air แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ ชื่อว่า Esther
เอสเองค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Q and A ถามตอบกับคุณเพื่อนนะคะ วันนี้ก็อ่ะถามกันเลยอ่ะมาที่คำถามแรกกันเลยนะคะ
ค่ะมาที่ข้อแรกเลยนะคะ วันเดือนปีที่เกิดค่ะ
เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ ค่ะ
ต่มหูสุดโปรดคืออะไรคะ ข้อสอง
ต่างหูสุดโปรดเหรอ เดี๋ยวไปเอาแล้วหนึ่งนะคะ
A few moments later.
มาแล้วค่ะ นี่นะคะ โอ้ย นี่ค่ะคือต่างหูของเราแต่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่าอันไหนคือของโปรดของเรานะคะทางไอที่อยู่ในนี้นะคะ คือแบบอันแรกๆของเราเลยนะคะ ที่แบบเป็นสีทองสีเงินเงินหน่อย ส่วนในนี้ก็จะต่างหูแฟนตาซีนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูฟุ้งฟิงมุ้งมิงมาก ดูแต่ละอย่างนะคะทุกคน อันนี้อันแรกนะคะจะเป็นโดนัท อันนี้จะรีวิวหรือจะถามอะไรเนี่ย <laughs> นี่โดนัทนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอันโปรดกันละกันเฮ้ยแต่อันนี้อยากให้ดูมากเลยอะทุกคนคือแบบ ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่าย อันนี้นะคะเป็นครัวซองนั่นเองนะคะ เราไม่เคยใส่เลยต่อมาก็จะเป็นซูชินะคะ แต่อันโปรดของเรานั่นเองเราใส่อยู่เลย เราใส่อยู่นี่นะคะ เนี่ย นี่นะคะเป็นเนี่ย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 เป็นหมีแล้วก็ห้อยๆลงมา แต่ข้างเนี้ยมันแบบมันไม่ได้เป็นเซตเดียวกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าคือข้างนี้เราถอดไม่ได้ถอดแล้วมันเจ็บอะค่ะทุกคนก็เลยใส่ข้างนี้ไปเลยแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนั้นนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปกันเลยนะคะ
อยู่นะ
โอเค มาคำถามต่อไป
มาค่ะมาที่คำถามข้อที่สามนะคะ ก็คือ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหม
เลี้ยงเลี้ยงหลายตัวมาก เคยเลี้ยงเยอะมาก สุดท้ายไม่เหลือไม่รอด แต่ก็รอดอยู่ แต่แค่แบบทุกคนจำทุกคนจำน้องส้มโอได้ไหมคะ ที่เราบอกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกสุดท้าย no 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 เพราะว่าน้องมันชอบออกจากบ้านใช่ไหมแล้ววันหนึ่งอ่ะ ก็ไม่กลับมาอีกเลยคือแบบหนีออกจากบ้านไปเลยส้มโอหนีออกจากบ้านนะคะทุกคน แล้วเราก็เคยอ่ะเดี๋ยวบอกสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงทั้งหมด หนึ่งแมว สอง สอง หนึ่งแมว สอง เต่า ต่อมา ต่อมานะคะก็จะเป็นกระรอกนะคะกระรอกไม่เคยเลี้ยง เออไม่เคยเลี้ยงกระรอกนะคะเพราะว่าไม่เคยเลี้ยงแต่ว่าเคยมีกระรอกเข้ามาในบ้านใช่ไหมตัวแรกก็ ก็เข้ามาก็ตายนะคะเพราะว่าโดน โดน โดนรถเหยียบแล้วแล้วแล้วเราก็ไปเอามาใช่ไหมคะเพราะเห็นมันโดนรถเหยียบก็เลยแบบ เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ หัดไปเถอะอ่ะเอาต่อไปกระต่ายนะคะต่อไปกระต่ายสองตัวโอเคจบ ทำไมฉันต้องมาเล่าอะไรแบบนี้ด้วย
มาข้อที่สี่เลยนะคะ เกมที่เล่นค่ะ
เกมที่เล่น อ๋อ ได้ได้ได้เกมแรกนะคะเป็นเกม Roblox นะคะเดี๋ยวเราทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปเลยนะคะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ด้วยเนี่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 ย
เอเธอร์ก็เล่นนะคะใครอยาก
ใช่ค่ะ
add มาก็ add มาได้นะคะเดี๋ยวให้ทีทิ้งชื่อไว้ให้นะคะ
ต่อมา Free Fire นะคะ Free Fire เดี๋ยวเราใครอยาก add มาก็ add ได้นะคะเดี๋ยวเราจะบอก ไอ ดี ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใต้คลิปด้วยนะคะ เราก็เล่นอยู่แค่สองเกมนี้ ที่เล่นบ่อยๆประจำ อ่ะคำถามต่อมา
มาค่ะต่อคำถามที่ห้ากันเลยนะคะก็คืออยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นอะไรคืออ๋อเราอยู่ชั้นสามค่ะเนี่ยเราเราอยู่ชั้นสามเนี่ย
เฮ้ย ถามว่าอยู่ปออะไรคะ
อ๋อปห้าค่ะปห้าปห้า
โอเคค่ะ
ต่อมา
ขอดูปากกาสีและแท่งไหนชอบสุดคะขอดูปากกาสี
ทั้งหมด
ค่ะและแท่งไหนชอบสุดคะ
อ๋อเดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูนะคะทั้งหมดนะคะ โอ๊ย เราจะไม่ให้ดูตรงคอนโดปากกาของเรานะคะเพราะมันรกอะ่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูเซตแรกของเราเลยนะคะปากกายี่ห้อแรกที่เราใช้ตั้งแต่ป หนึ่ง แล้วนะคะก็จะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะไม่บอกยี่ห้อเขาไม่ได้จ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่นะคะแล้วก็เคยมีเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าหายไปแล้วอันนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ซื้อมาใหม่ ก็เป็นนี่เออ ส่วนต่อมานะคะเวลาเราจดสรุปนะคะคือเราใช้บ่อยมากยี่ห้อนี้อ้าวไม่บอกยี่ห้อดีกว่า ทำไมต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ด้วยอะ <laughs> นี่นะคะปากกาสีอันนี้ของเรา ก็จะเป็นอันนี้นะคะ
บอกได้บอกเธอ
แต่ อืมยี่ห้อ ไม่บอก
ตัดออกนะตัดออก
เออ โอเคอันนี้เป็น เป็นปากกาสีเราชอบปากกาสียี่ห้อนี้ที่สุดนะคะแต่ว่ามีแบบหลายสีเลยนะคะมีหลายเฉดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนี่นะคะมีนี้ด้วย โอ๊ย แล้วก็โทนแบบโทนแดงๆชมพูชมพูหน่อยนะคะ โอเคค่ะไปคำถามต่อไปกันเลย แท่งที่เราเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแท่งที่ชอบที่สุดก็คือยี่ห้อนี้นะคะ คำถามต่อไปอ่ะคำถามต่อไป
มาค่ะมาที่คำถามต่อไปเลยนะคะ วิชาที่ชอบเรียนค่ะ
วิชาที่ชอบเรียนนะคะก็จะมีสองวิชานะคะสองวิชานะ วิชาแรกเลยศิลปะชอบแต่ปหนึ่งแบบชอบวาดรูปมากเลยค่ะทุกคน อ่าวิชาต่อมานะคะที่เราชอบก็จะเป็นวิชา วิชาก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ
ถามข้อต่อไปเลยนะคะ ของเล่นสุดโปรดค่ะ
ของเล่นสุดโปรด จะมีไหมเนี่ยของเล่นสุดโปรดจะมีไหมเนี่ยไปหาแป๊บนะคะ อ่ะมาแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นของเล่นสุดโปรดของเราแต่ก็ มันแบบมันไม่ใช่ของเล่นนะคะเดี๋ยวคนเอาไว้ตั้งโชว์แต่มันน่ารักตรงที่เนี่ยอันนี้นะคะเดี๋ยวนะ แต่โหลดแล้วเนี่ยแต่จริงๆอันนี้มันไม่ได้มาด้วยนะคะ อันนี้มันไม่ใช่มาอันนี้มันไม่ใช่มาด้วยนะคะมันคนละอันกัน แต่ที่มันอยู่ในเซตของมันนะคะก็จะเป็น น้องหมีนะคะเนี่ยเราชอบน้องหมีมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมน้องหมีน่ารักมาก ต่อมาเขาก็แบบให้บ้านมาประกอบอะไรอย่างนี้นะคะอุ้ย โอเค
ข้อต่อมานะคะก็คืองานอดิเรกค่ะคืออะไรคะงานอดิเรกก็ แบบว่าทำแบบช่วงเวลาว่างอะค่ะ
งานอดิเรกของเรา ถ่ายคลิปไหมคะจะอย่างอื่นได้ไงอะ ถ่ายคลิปหรือบางครั้งก็ คุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ
คุยกับเพื่อนนี่งานอดิเรกเหรอคะ
ใช่ไหม เออมาเลย บอกให้หมดนะอันแรก อันแรกเลยนะอ๋อถ่ายคลิป YouTube นะคะต่อมาก็จะเป็นจดสรุปนั่นเองนะคะไม่ได้ขายนะคะจด
โอเคค่ะข้อต่อไปนะคะ ก็คือรีวิวกระเป๋าให้ดูหน่อยค่ะ
กระเป๋าอันไหนเหรอเนี่ยกระเป๋าอันไหนฉันต้องไปรื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
กระเป๋าที่ใช้ไปเที่ยวกระเป๋าสะพายกระเป๋าถืออะไรก็ได้ค่ะรีวิวให้ดู
ฉันต้องไปรื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
มาแล้วนะคะกระเป๋าใบแรกของเราเลยนะคะก็ถือว่าเป็นกระเป๋าคู่ใจเลยก็ว่าได้นะคะ นี่นะคะใบแรก นี่ค่ะ เป็นมิกกี้เมาส์เขาก็สะพายอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆเท่ๆ
โอ้อันนี้จำได้สะพายไปโรงเรียน
แบบเทพขาดอะ
ทุกวันเลยค่ะทุกวันนะคะ
เทพขาดเพราะว่าใส่หนังสือไปก็แบบโอ๊ยจะขาดแล้วคือจะมีความดำๆหน่อยนะ ไม่ได้ซักอ่ะต่อมาต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าผ้าสะพายเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปเราตอนเด็กเองนะคะเป็นกระเป๋าที่แบบมีรูปตัวเองนะเนี่ย โอเค ต่อมาต่อมาเป็นกระเป๋าแบบสะพายเป็น เสียงอะไรเป็นกระเป๋าสะพายแบบสั้นๆนะคะทุกคนก็จะเป็น นี่ค่ะ อันนี้คือแบบเป็นน่าจะ ขอเอ้ยเป็นรางวัลที่เราไปเดินแบบที่ห้างนะคะเดินเขาเรียกว่าเดินแบบใช่ปะ ฉันมีรูปอยู่นะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้แบบสะพายเก๋ๆอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> โอเค มาคำถามต่อไปคำถามสุดท้าย
ไม่ไม่มีแล้วสุด
อ้าวเหรอคำถามสุดท้ายแล้วเหรอโอเคจบ นี่ก็เป็นคำถามสุดท้ายของเราแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา
ฝากช่องด้วยนะคะ
เออลืมลืมลืมฝากช่องให้เพื่อนของเราก่อนนะคะชื่อช่องว่า
The Sky Channel นะคะ แล้วก็รอติดตามในช่องของน้อยเธอได้เลยนะคะว่าจะมีแบบนี้แน่นอนนะคะ ให้ทิกมาถามแล้วน้อยเธอจะตอบเองนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย
บาย